โอ้มะละกอแม่ดกจังลูกเบ้อเร่อเลย ฮะ เอาเหรอ ไม่ใช่ฮอลแลนด์หรอก ถ้าฮอลแลนด์มันจะลูกเล็ก อันนี้มันพันธุ์อะไรไม่รู้ พันธุ์อันนี้น่าจะกินสุกนะเนี่ย มันลูกเบ้อเร่อ ไม่เอาตำแล้วบอก แต่ไม่กรอบ นี่เหรอผักบุ้งแม่ ผักบุ้งนี่ก็เก็บได้กินแล้วเนาะ ได้กินโอ้ยของแม่ดีตัวมันไม่เป็นหนอนของหนูนั่นเป็นหนอน หนอนกินเบิด อันนี้ผัก
เอาอันนั้นไปแช่
อันนี้ผักกาดขาวบ่อันนี้ก็ไออะไรเนาะ ผักกาดเขียว เอออันนี้ผักกาด
ขาวนั่นแหละแต่เวลาเป็นเขียว
อ้าวเหรอ จริงบ่
โดนลมถ้ามันโดน
มันแดด
มามันโดน ลม
โดนลมโดนลมโดนแดด นี่ ถ้าแยกออกโตเร็วนะเนี่ย กินกระป่นปลาเนาะโอ้ป่นปลาดุกแซ่บด้วยนี่ กระป่นปลาดุกแซ่บๆพอกินไหมแม่ พ่อกินปะ มักกะโรนี ติ๊บเอาไปให้เด็กๆเด็กๆกินไปนะ ไม่รู้ เด็กๆกินไม่เป็น มักกะโรนีนี่ ใส่ไก่ และแปลงเนี้ยนี่แม่จะปลูกอะไร <laughs> หนูกำลังถ่ายวิดีโอ ปลูกผักชีผักชีหนูไม่ได้เอามาให้ดอก หนูลืม เอาว่ามะเขือก็บ่เป็นหน่วยเนาะ เขาบอกว่าให้ลิใบออกพะนะ เขาบอกว่าให้ลิใบออกแล้วมันสิเป็นหน่วยเดี๋ยวหนูสิลิให้ เขาว่าใบอ่ะมัน เอาไปเลี้ยงอันนี้หมด มันเลยไม่เป็นใบเอ้ยไม่เลยไม่เป็นดอก เพิ่นว่าจั่งซั้น ให้ลิใบออก มันจังค่อยสิเป็นหน่วย อันนี้ก็โหระพาเป็นหนอนแล้ว โหระพาเป็นหนอนแล้วอันนี้ก็หญ้า ให้งัว นี่มันต้องลิใบออก มันมีแต่ใบนะจ๊ะ นี่ เด็ดใบ เพื่อให้เขาจะได้เป็นดอกเป็นลูก เพิ่นว่าจั่งซั้น จ้ะ ที่ออกเลย มีแต่ใบ เอ้าอิหยังปักขาผู้ขาพี่น้อง มาทำไมพวกเธออ่ะ พี่น้องลิใบออกจ้ะ ตั้งขากล้องก่อน โอ้ยไม่ต้องบดม ไม่ต้องมาดมค่อย ตัด ตกแต่งต้นมะเขือ ให้คุณแม่ ลิใบออก ก้านใดเอากิ่งเอาก้านบางก้านออกไป นี่ จ้า ตาสวัสดีจ้า ลิใบออกพี่น้อง นี่ไปมันหลายโพด มาตกแต่งต้นมะเขือ ให้คุณแม่เพิ่น ฮะ994หวยอะไรออกอย่างนั้น ออกขี่ไล่แท้ ออกไม่ตรงกับที่ฝันเลย อุตส่าห์ว่าอัน อยากได้เลขโตนี่ดีนะที่ไม่ซื้อ ถ้าซื้อก็คงไม่ถูก ว่าสั้น ดีแล้วที่บ่ซื้อวะ บ่ได้เอากรรไกรมาตัด คอยดูนะหนูกลับมางวดหน้านี่ออกลูกเต็มเลย มะเขือ ตกแต่งเรียบร้อยแล้วจ้า ตกแต่งแล้วเรียบร้อยแล้ว นี่ อันนี้ยังไม่ตกแต่งอีก2ต้น3ต้น จะตกแต่งกัน ตกแต่ง <laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้วตกแต่งมะเขือ ไอ้ถั่วแม่กำลังว่าวันนั้นอ่ะหนูยังไม่ได้กินนะหนูเพิ่งจะตามเมื่อวานก่อนหนูยังกรอบอยู่เลย
กรอบ
อร่อยด้วย
ណា
หวานด้วยไอ้
ណា
มะเขือปะนะ
ព្រឹកឡើងប្តីគេមកទៅណា
ฮะ กล้วยกล้วยกล้วย หน่อเต็มไปหมดเลย
ตามนะ เป็นมือนี่นะ
ก็นอก น้ำคุยนั่งกันนะ
โอ้